โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลานะ วันนี้ก็ นอกใจกระพงนะ วันนี้มาเล่นปลาช่อนนะครับ ของน้าแจ้นะที่น้าแจ้จัดมานะ10 กว่าคนนะครับบ่อเล็กๆ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ วันนี้เหยื่อหลักๆ ก็จะใช้เป็นกระดี่นะครับ กระดี่ปลายางนะครับ โอเคนะ วันนี้เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์นะครับ คนเข้ามาครบละ น่าจะได้ตกเร็วๆนะ เดี๋ยวตามผลงานดูนะครับ โหอินวัน โอ้ยหลุด โอ้ย ฝาอุ้ยฝาอุ้ยทุกบ่อเลย ฝาอุ้ยทุกบ่อเลย อย่าโหอินวันเลยลงปุ๊บกินเลย วัดกระเด็นกระดอนเลยไม่อยู่อีก ตายแล้วกูเปิดหัวด้วยปลาอุ้ยชิบหาย
โดนถุยเลย อะไรวะ ตกปลาเชิงอนุรักษ์ โอ้โหข้ามที่ฝั่งนี้เลยไหม จะต้องเปลี่ยนเบ็ดซะละมั้ง ขนาดกัดตึ๊บนึงยังไม่อยู่เลย
สวยมาก สวยงามจับใจได้เลยวัดคนได้เลยครับผม วัยรุ่นหน้าตาดีออกมาโยกกันแล้ว
กัดหน้าบ้าน เอารอดแล้ว เควันสีเขียวนะครับ หลังจากที่หลุดไป2ตัว เควันนะครับ ปลาเค็ม ตัวขึ้นเมื่อกี้นั่นแหละ ตัวนี้กินไก่เว้ย โอ้โหอย่างเงี้ยอยู่ชิบหาย <laughs> เหี้ยตัวเล็กกัดอยู่แม่งตัวใหญ่กัดเดินวิ่งเลยเมื่อกี้เลย โอ้ย โหกระชากขนาดนี้ โหแม่งตัวเล็กๆแค่เสือกอยู่ แม่ง ตัวหน้าประตูแม่งตัวใหญ่ โอ้ปลาเค็มครับ ปลาเค็มนะปลาเค็ม เฮียกัดที่เรียกไม่อยู่ ปลาอะไรวะไม่ใช่ละ
ช่อนเหรอ
ไม่ใช่ละ
ทำไมวิ่งขนาดนั้นวะ
สวายเขียวเปล่าวะ เฮีย กูว่าแล้วมีสวายใช่ไหม
มีหวายด้วยเหรอ หวายหรือช่อน
ไอ้หวาย
ช่อนยักษ์
นู่น โอ้มันตบปุ๊บผมสับแล้วนึกว่ามันไม่อยู่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ช่อนขนาดนี้โอ้โห8 โลเลย
หวายอะดิ
เกี่ยวหางด้วย
ฮะแก้เหงา
โอ้ปลาตื่นหมดเลย
เขาเรียกแขกให้ไม่รู้นะ ปลาจีนปลาจีน
จีนเหรอ
โอ้ปลาจีน เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> ปลาจีนเนี่ย เอากลับได้แต่ปลาช่อนใช่ไหม เอากลับได้แต่ปลาช่อนใช่ไหม ฮะ เหรอ โอ้เจ๋วเลยดีงั้นล่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นไงวะเนี่ย ฮะ ไม่ โอ้โหกองเชียร์ โอ้ตัวเบียดอะดิ ใช่ ปลาจีน ว้าว
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
เอารอดแล้ววันเนี้ย
ปลาจีนเขาไม่นับ
ดีนะไม่ โอเคนะครับ ตัวนี้เจ้าของบ่อใจดีให้นะครับไม่ปล่อยนะครับปลาจีนนะผมว่าต้องมี สัก3 โลได้นะตัวนี้ ครับ สุดยอดนะครับ เกี่ยวหางก็เอานะครับ
ปลาฟาว
ฟาวครับฟาวก็เอาครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวตามดูจะเจอปลาช่อนใหญ่เขาบ้างไหมพี่หนุ่มรวมไป2 ตัวนะโหน่าจะโลกว่าทั้งนั้นเลย นะครับโอเค เนี่ยใช่ไหม เหี้ย ปลาเค็ม ปลาเค็มอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เต็มคอเลย ยอดนะ คาย หนอนยานตัวแค่นี้แม่งยังคาย ตีเข้าประตูน้ำอ่ะ ช่องอ่ะตีเข้าในรูอ่ะ ผมก็โดนในรูอ่ะ
นอน นอนอย่างไฮโซ
คายเสยของนิ่มๆมึงยังคาย ปลาบู ปลาบูปลาบู
ใหญ่แล้ว ปลาบู ปลาบู
อี เก๋าน้ำจืด อ๋อดีแม็กเหมือนกันครับ ดีแม็กเหมือนกัน อ๋อ อ๋อนะครับก็ดีนะโดน เก๋าน้ำจืดนะครับ นี่ ครับก็ดีเควันนะครับ ลายสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ
แตกเลยเหรอ
ยอดครับ เพิ่ง ทางนู้นหลายๆตัวแล้วนี่คุยแล้วนี่ <laughs> โอ้ยปลาดาบ
ปล่อยไป
ไม่ใช่ดาบธรรมดานะ โห กระบี่เขาเลี้ยงสัน โอ้ยดาบก็ดาบเกิน
โอ้โหเสียดายยังไงเนาะเสียดายเนาะ
โอ้โหมันไปโดนตัวไหนมันแก้มตอบหมดเลยอ่ะ โอ้ถ้าไม่ดาบนี่ต้องโลกว่าเลยเนี่ย ก็ว่าทำไมมัน ไม่มีแรงวะ
โอ้ยบอกแล้วว่าอย่ามาเอาฝั่งนี้ ไกลวัดอยู่ ไหนเห็นมีเม็ดขึ้นเลย
น่าจะเป็นปลากระดี
หัวป่ะ
น่าจะเป็นพวกปลานิลเหลืองปลาเพชรจ้า
โอ้ ปลาดาบครับ ผอมจัดเลย
สายกู้สายแล้วผมก็ต้องแก้ตั้งอัด
โอ้ มาเอาเลย อะไรวะ
นี่มันฟอสซิลล้านปีนี่ครับ ไป ไปอ้วนๆหน่อย อู้
ถ้าเอง
อยู่ ปลาอย่างเนาะคือปลานิ่นแท้วะ ปลาบู ปลาบูปลาบู
อย่าเล่นเสียวเลย
เออ บูเข้าไปบู บูอีกหนึ่งตัวนะครับ
ปลาบูเยอะ
ครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นปลา ตัวนี้ไม่ใหญ่นะเท่าแขนเนี่ย เป็นปลาเนื้อดีนะครับน้ำจืดเป็นปลาน้ำจืดที่เนื้อดีชนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ ครับทำอาหารอร่อยมากนะ เย้ อันนี้คุ้มละ
สงสัยอยู่ว่ามันเป็นปลา ลงมาเฮ็ดงานกรุงเทพก่อนเงี้ย สามตัวมือเดียว
กระพุ่งสิ
เออกระพงน้ำจืดแหม ผู้ใดสิคิดว่ามันสิมีกระพง
อยู่ไหมอยู่อยู่ไม่อยู่ แพลงต้อนชัดๆ
หยุดบ่ ฮะ
จระเม็ด
หน่อย
ไอเสือ ตัวใหญ่หน่อยก็จะไม่ว่าหรอก ปลา อันนี้ ปิรันย่าเมืองไทยนะเนี่ยตัวนี้บอกก่อนนะปากนี่ระวังดีๆนะครับ อันนี้ขนาดตัวเล็กนะ อย่าได้มือแหย่ปากอย่าได้มือไปแหย่ปากมันจริงนะบอกก่อนเลยจระเม็ดเนี่ย กัดเลือดสาดเลยนะ <laughs> ตี ตัวนี้ขึ้นได้นะมันยุบไปศอกนึงอะ
โอ้ยเต็มเล่ม อ่า
รอดแล้ว
ขาดีนะเอ๋ดิโห เดินลูดเมื่อเช้าเป็นรอยขาเลยอ่ะ ไง เราไว้งานเก็บอย่างเดียวงานเช้าเราไม่ต้องการ น้ำเดือดไม่ต้องการงานเก็บอย่างเดียว
จะบอกว่าฝีมือ จะบอกว่าฝีมือว่างั้น
นี่ดูนี่เห็นไหม นี่ตัวนี้ใหญ่ของแท้ อะไร
ช่อนอุ้ยปลานิลใหญ่
อุ้ย
อุ้ยกลับบ้านเลยเนี่ยถ้าขึ้นได้เนี่ย เอาตัวนี้ขึ้นได้กลับบ้านเลยเนี่ย โอ้ย
โอปลาเผา
เอ้ย เอา ของจริง เฮ้ยพอกลับบ้านจริง
หรือว่ามันไอ้ที่ว่าวิ่ง
อันนี้แล้ว
ไล่กวดนี่เป็นปลานิลใช่ไหม
น่าจะ ตามคำพูด
นี่ก็เกือบโลแล้วเนี่ย
น่าจะถึงแล้วเนี่ย
โอ้ยดูมันกัด ดูฟองฟัดเลยโอ้ย
ดีใจหมดว่าช่อนใหญ่ เหี้ยปึกเลยอะ
มองอยู่เอ๊ะฟองมัน
โอเคกลับบ้านโอ้ได้หลายชนิดเลยวันนี้ ปลาจีนปลาบูปลานิลปลาช่อนโอ้ครบเซตเลย
ได้ปลาบูด้วย
ได้ปลาบูสองตัว
ใหญ่ไหม
ตัวหนึ่งก็น่าจะ 6-7 ขีดอะ
เดี๋ยว
โอเคได้เวลากลับบ้านแล้วครับบ่าย 2ละ โอ้ร้อนจัดนะโอ้ย บ่ายโมงครึ่งนะครับ ร้อนมากนะครับ จะเป็นลมแดดแล้วนะครับ ฝากช่อง YouTube นะพ่อลูกอ่อน fishing นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับพ่อลูกอ่อน fishing นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปใหม่ๆเราจะทยอยลงให้ดูเรื่อยๆนะครับเราจะไปหาผลงานมาให้ดูนะ โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนนะปลากัดยากมากนะ แต่ที่ปลาช่อนวันนี้ได้สนุกดีครับโอเคนะ ก็ตามผลงานดูอีกนะครับว่าทริปหน้าเราไปไหนกันนะโอเคขอบคุณครับ